ใช่ยังเนี่ย โอเคครับก็ยังซีโยครับสวัสดีการไม่จิชนะครับก็ วันนี้ ไม่ได้มาแค่เกมหรอก มาฉลอง ห้าสิบ sub กับ หนึ่งพัน วิวนะครับ ห้าสิบ sub นี่ถ้าผมไปดูปัจจุบันคงน่าจะเป็น ห้าเอ็ดห้าสองมั้ง ถ้าเราจะไม่ผิด จริงกะว่าคลิปนี้ผมจะอัพประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนาะแต่ว่า ผมมาอัพก่อนเพราะว่าเนื่องจากจะมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็ ถือว่าอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วมั้งที่สำหรับ เริ่มสร้างช่องตัวใหม่มานี่ก็ตั้งแต่คลิปของ อ่าฉลองของพี่ขวัญหนึ่งแสนซับเนาะ <laughs> ก็ ไม่รู้จักพี่เขาก็ต่อไปปลายนั่นแหละ <laughs> ก็ช่องของผมก็ไม่ไม่ค่อยเก่งเรื่องการตัดต่อสักเท่าไหร่ก็ ช่องของผมก็จะไปแนวสไตล์เหมือนของพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มมามังกี้อ่ะ เออ คือไม่ค่อยชอบเอา intro ใส่ไม่ค่อยชอบตัดต่ออย่างงู้นอย่างนี้ นะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าอัดเสร็จปุ๊บแปลงไฟล์จับใส่จับใส่ <laughs> แต่เรื่องจัดเรียงอ่ะผมจัดเรียงแน่นอนเพื่อให้สะดวกในการค้นหา <laughs> ก็ อืมเอาไงดีอะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนาะแต่ก็ดีใจมากๆที่มาถึงณจุดนี้ แต่ว่าของผมจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเรื่องซับสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะมองที่คอมเมนต์กับ จำนวนคนดูมากกว่า นะครับก็ ผมก็รู้สึกยินดีที่มีคนมาดูนะดีใจก็ ยังไงเดียคือพูดไม่ออกอ่ะเออ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เรื่อง The Sims สี่ ผมได้ ของ The Sims สี่ Get to Work มาแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะโหลดแล้วก็มาใส่ทับของ The Sims สี่ ตัวหลัก ซึ่งอาจจะใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวหลังวันที่ สิบแปด สิบเก้า ไป ก็คลิปที่ผมดองไว้ก็มีอยู่เดี๋ยวก็จะจะอาจจะไล่อาจจะนะอาจจะไล่อัพทีละอันสองอันไปเรื่อย ก็ไล่อัพไปเรื่อยแหละก็สองเกมที่ผมทำค้างไว้ก็เป็นพวกเซนโลแล้วก็ เอ่อ BioShock Infinite เนาะ ก็จะได้สองอันนี้ให้หมดก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเกมใหม่มาอีกแต่ขออุบไว้ก่อนนะว่าเป็นเกมอะไรบอกไม่ได้ แต่ใบ้ให้เนื้อว่าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส อ่ะ <laughs> ก็จะ สไตล์ผมก็จะเป็นสไตล์ เอฟ พี เอส เนาะ เกมแนวพวกวางแผนไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะ อย่างพวกโมบงโมบ้าเนี่ย ถึงจะเป็นก็เป็นแค่ .a สอง เดียวเอ้ยไม่ใช่เกม .a นะแต่ .a สอง ไม่ค่อยเป็น <laughs> เกมฮอน แอล แอล ผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ พี เอส อะผมพอได้นะ โอเคก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเป็นของขวัญเล็กๆทุยเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะก็อาจจะไม่ค่อยมีมูลค่าสักเท่าไหร่แต่ก็ดีใจนะที่มีคนมาดูในช anel ของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เออลืมไปว่าเห็นมีคนบอกว่าจะให้โชว์หน้าใช่ไหม เอาไว้ เอาไว้คราวหน้าก่อนแล้วกัน เอาไว้คลิปฉลองอะไรคราวหน้าค่อยมาเปิดอีกทีนึงนะ ก็อันนี้ถ่ายในบ้านผมเองแหละ แต่ว่ามาถ่ายหลังบ้านถ่ายหลังบ้านไม่ได้ <laughs> ถ่ายหลังบ้านจะเงียบสงบกว่าทุยก็เดี๋ยวตอนตอนฉลองคงน่าจะไปถ่ายที่ในหอนู่นแหละเนาะงั้นสำหรับวันนี้เอานี่ไปก่อนตีดีสองนิ้ว เย่สู้สู้สู้ตายไม่ใช่ละ โอเคครับผม บ๊ายบาย see ya.